สวัสดีครับ ผมแก๊ปจาก DX Academy นะครับ วันนี้ผมมาแชร์ท่าเทรดสดๆ ร้อนๆ หน้างานประจำวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 เลยนะครับ จากเดิมที่เราให้โซนไว้ในหน้าไลฟ์นะครับ ผมให้พี่ๆเข้าไม้ buy อยู่ที่ 3640 ทำไมผมถึงให้เข้า buy ที่ 3640 นะครับ มีอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมเห็นว่า Time Frame M30 ครับ ตรงนี้ครับหนึ่งนะครับ มี Hidden Base ครับ Hidden Base คือแท่งจุ๊บกันนะครับ ตรงสีเขียวเนี่ยครับที่ผมตีนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นเนื้อเทียนสองไส้จุ๊บกัน Hidden Base ที่ดีควรเกิดก่อนมีการ break high ครับ เกิดก่อนการ break high ไหม เกิดครับอ่ะเข้าเงื่อนไขแล้วนะ ต่อไปมี Hidden Base วิธีการตีให้ตีจากปลายไส้ถึงปลายไส้ใช่ไหมครับ เป็นจุดสังเกตการณ์ในการเข้าไม้ แต่จุดที่เราจะออกไม้นะครับ ก็คือตรงปากจุ๊บกัน ก็คือแถวแถวบริเวณ 38 ถึงปลายไส้ตรงเนี้ยถึงประมาณ 40 จึงเป็นบริเวณจุดที่ผมให้เข้าไม้เมื่อสักครู่ และจุดที่จะทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ มันมี FVG ครับพี่น้องครับตรงนี้ครับ Fair Value Gap ความต้องการซื้อต้องการขายปริมาณมากในช่วงระยะเวลาหนึ่ง FVG คือแท่งเทียนที่ 1 กับ 3 นะครับ มันแตกต่างกัน มันห่างกันนะครับ ไส้เทียนไม่สัมพันธ์กัน มีช่องว่างอยู่แท่งเทียนที่ 2 นะครับ คั่นให้อยู่ จึงเป็นเหตุผลที่ผมพาพี่เข้าไม้ buy ที่ 40 และเก็บ TP อยู่ที่ 1,000.50 อยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่แนวต้าน supply ของ Time Frame เล็ก จึงเป็นกำไร 1,000 จุดแก้ว